ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้นายฮ้อยแม่งก็ออกมาจับงัวตามฝูงคือเก่าเด้อครับเนี่ย มาซื้องัวตามบ้านเหมือนครับเนี่ย ฝูงนี้มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิซื้อกันได้บ่ แต่ก็คือบ่เคยพลาดดอกครับฝูงนี้ มาซื้อบ้านน้องโฟมเด้อครับเนี่ย ก็เคยไปซื้อเพิ่นได้เรื่อยๆล่ะ ทีนี้เพิ่นได้เอางัวใกล้หย่านมครับ ตะกอล่ะ หย่านมแล้วก็มี ยังบ่หย่านมก็มีครับ น้องเพิ่นว่าสิขายอยู่สามตัว นายฮ้อยแม่งก็มาเบิ่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เนี่ยพ่อฝูงเพิ่นนะครับ แดงๆนะ แต่สมัยกี้เพิ่นซื้อมาไว้ก็ราคาหลายบาทอยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้ เพิ่งได้ลูกไปสุดหรือสองสุดนี่แหละ เพิ่นเล่าให้ฟังอยู่ งัวมันอยู่ที่พื้นที่ต่ำบางหน่อยครับ คอกเก่าแต่นานแล้ว ตั้งแต่สมัยพุ้นแหละครับ ตั้งแต่สมัยตากับยายเพิ่นพุ้นล่ะ บัดนี้ตาเพิ่นก็ทิ้งสมบัติไว้ให้ ก็คืองัวนี่แหละครับ มันก็เลี้ยงต่อ นี่แหละครับ ตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างๆรถนี่แหละครับเนี่ย กำลังคุยราคากับเพิ่นอยู่ครับเนี่ย คุยราคาจบแล้วก็ถอยรถเตรียมมาขึ้นแล้วครับนี่ งัวชุดนี้ปิดเพิ่นอยู่ ตัวหนึ่ง 8 แต้ม 8 คะแนนนะครับ สองตัวนั่น อีกสองตัวอยู่ข้างในยังบ่เห็นตัวนะครับ ตัวนี้ อีกสองตัวนั่น ปิดเพิ่นอยู่ 7.5 แต้ม 7.5 คะแนน สองตัวครับเนี่ย รวมทั้งหมดแล้วก็ 23 แต้ม 23 คะแนนครับเนี่ย ตัวหนึ่งอยากจะจ่อยแน่ครับ มีเป็น อิหยังเขาเอิ้นว่า ไอ้หัวดอกหางขาวครับ หน้าแด่นหางดอกซั่นแหละครับ ที่ภาษาบ้านเฮาฮ้องก็ได้ ก็ซื้อกันตามสภาพครับ แต่ละตัวมันก็คือจั่งนั่นแหละครับ มันบ่สมบูรณ์คือทุกตัวดอก เกิดมาจั่งใดก็ไปตามสภาพมันจั่งซั่นล่ะ ก็มาเบิ่งกันครับ กำลังสิจับขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวสิมีพาไปเบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ ทางหน้าก็ได้ ครับ นายฮ้อยแม่งก็มีเรื่องมาเว้าให้สู่กันฟังจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็ได้ การซื้อขายจั่งว่าแหละครับ บ่แม่นซื้อขายหยังก็แล้วแต่ ซื้อขายงัว ซื้อขายทุกอย่างนะครับ ไอ้คำว่าความซื่อสัตย์หรือว่าสัจจะ คำเว้านี่เป็นสัจจะ ถือสัจจะครับ นายฮ้อยแม่งก็ได้ เว้าคำใดคือคำนั้น คุยกันแล้วคือว่าซื้อกันแล้วก็คือซื้อ ขายกันแล้วก็คือขายครับ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็คือว่าเรียบร้อยกันครับ บ่มีการว่าสิมากลับกอกว่าสิขายเท่านั้นเท่านี้นะครับ ตกลงกันเรียบร้อยก็คือเท่านั้นเท่านี้ก็คือเรียบร้อยกัน ในเรื่องสัจจะนี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ นายฮ้อยแม่งครับ ก็ซั่นนายฮ้อยแม่งบ่มายืนหยัดแต่เท่าทุกมื้อนี้ดอก คันมาซื้อกับนายฮ้อยแม่งแล้ว ว่าเท่าใดก็เท่านั้น แล้วก็บ่มีการว่าสิปรับราคาขึ้นใหม่ครับ มีคนมาให้ราคาหลายกว่าเก่าก็ขายของเพิ่นบ่ได้ครับ อย่างสมมุตินายฮ้อยเเม่งขายไป 10 แต้ม 10 คะแนนนะครับ มีคนมาพ้อว่ามันสวย มาอยากซื้อได้ไปเลี้ยงต่อจั่งซั้นมาให้ 11 แต้ม 12 แต้มจั่งซั้น 12 คะแนนจั่งซั้นนายฮ้อยเเม่งก็ขายบ่ได้ครับเพราะว่าขายเพิ่นไปแล้ว ถือเป็นสัจจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ อยากได้ก็ไปขอซื้อต่อคนที่ว่าเพิ่นซื้อไว้ก็แล้วกันเอาจั่งซั้นง่ายๆครับ สามตัวนี้ค่อยมาเบิ่งครับเนี่ยจับไปแล้วอีกตัวนึงครับเนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆแล้วก็เห็นนะครับ อีตัวขาวๆดีกว่าเขาครับอีกสองตัวนั่นน่ะจะสิผอมจักหน่อย เดี๋ยวมาใกล้ๆก็เดี๋ยวสิเห็นนะครับเนี่ยความสูงก็จะประมาณ เมตรบวกน้อยๆนะครับเนี่ยนั่นน่ะไอ้ตัวแดงนี่ครับออกสั่นๆป้อมๆจักหน่อยแต่ว่าอายุดีครับเป็นงัวบางพุงครับกำลังดึงมาอยู่หั่น นี่ก็ฝนบ่ตกหลายมื้อครับธรรมดาลมคักกว่านี้ครับเนี่ยเพิ่นเอารถไถไปดันออกไปแล้วเนี่ย เนี่ยครับมาแล้วอีกตัวนึงครับเนี่ย ตัวนี้อยากอายุดีจักหน่อยครับเนี่ย ยามแลงครับกำลังกินหญ้าอิ่มก็เบิ่งดีอยู่ดอก พอฟังครับพอบวกกันนิดหน่อยก็เอาละครับบ่ต้อง หลายแล้วครับเพิ่นก็ฮู้รู้ราคาอยู่เพิ่นก็ขายงัวเป็นประจำครับ เจ้าของงัวเพิ่นมาเท่าใดก็ซอยดึงทุกเที่ยวครับผม ซอยดึงซอยต้อนกันน่ะ ก็ยังวัยรุ่นยังแข็งแรงอยู่ครับเนี่ย นี่ครับตัวนึงครับเนี่ย ตัว 7.5 แต้ม 7.5 คะแนนครับเนี่ย กำลังดึงขึ้นอยู่เนี่ยครับเนี่ย ตัวนั้นก็ขึ้นไปแล้วครับตัวไอ้ ที่ว่า หน้าแล่นหางดอกครับขึ้นไปแล้วตัวนั้นก็ได้ ไปตามสภาพครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงได้ซื้อไปก็ตามราคาตาม ที่ว่ากันไว้หั่นล่ะ บ่ได้ยากดอกครับ นายฮ้อยเเม่งมีตำหนิบ่อนใดบอกหมดครับ มีโครงสุดมีขาถกขาถอน หรือเคยหยิบมดลูกมาจั่งซั้นก็บอกหมดครับบ่ต้องย้านครับนายฮ้อยเเม่งขายตามสภาพ ขายแบบว่า ขายบ่ต้องตั๋วกันหรอกครับเอาแท้ๆเลยตอนซื้อก็ต้องเอาแบบนั้นครับตอนขายก็ต้องเอาแบบนี้แหละครับ บ่ต้อง ไปตั๋วขายกันขึ้นรถไปแล้วก็ถ่ายกลับคืนกันคือเก่าคืนกันคือเก่าเสียเวลาครับพี่น้องบอกให้เพิ่นฮู้ไปโลดที่ได้ซื้อกันแบบง่ายๆ ซื้อคันเพิ่นซื้อแล้ว ราคานี้จักนายฮ้อยเเม่งว่า มีคนมาให้หลายกว่าที่ขอซื้อนายฮ้อยเเม่งก็ต้องขายคนเก่าอยู่คือเก่าครับอยากได้ก็ ไปซื้อต่อกันราคาเอานายฮ้อยเเม่งให้เบอร์โทรถามแล้วก็ไปถามคุยกันเอาครับจั่งซั้นน่ะ บ่มีการว่าอยากได้หลายกว่านั้น อันนี้ได้ราคาหลายกว่าขายให้เจ้านี้ก็ดีกว่าว่าซั่นบ่แม่นเด้อครับจั่งซั้นก็ได้ บ่นายฮ้อยเเม่งบ่มีการเฮ็ดครับเนี่ยตัวที่หลังขึ้นครับตัว8แต้ม8คะแนนนะตัวที่ขาวนอนอยู่หั่นนะ เนี่ยครับเนี่ยตัวที่ขาวอยากดีเขาจักหน่อยครับเนี่ย ว่าจะได้เลี้ยมกินอยู่แล้วครับจักหน่อย เนี่ยมาลงคอกตัวนี้โดดตรงแล้วครับตัว8แต้ม8คะแนนครับไอ้2ตัวนี่ ตัวหลังนี่อยากจ้อยครับบางๆตัวหลังเนี่ยดากแหลมเลยครับตัวนี้ งัวในคอกก็ยังมี หลายตัวอยู่ครับนะซุ้มนางอ้วนซุ้มพวกนั้นนะครับ แต่ว่างัวโค้ง เพิ่งได้มาตัวเดียวเด้อครับเนี่ยมีคน ให้นายฮ้อยแม่งหาไว้อยู่ครับแต่ว่าก็เพิ่งได้รวมได้ตัวเดียวครับเนี่ยก็ที่รอไว้ให้เพิ่นนั่นล่ะ นั่นตัวผู้ก็ที่เอาไปแลกตัว เพิ่นอยากได้พ่องัวครับเพิ่นว่าบ่ต้องการสวยงามแล้วครับตัวหันนะ เพิ่นคุยกันแล้วครับแล้วนายฮ้อยแม่งก็บอกเพิ่นไปมันบ่สวยบ่งามแต่มันทับงัวได้ บอกเพิ่นไปอยู่ครับนะเอาไปส่งเพิ่น ว่าราคาเบาดีก็ตีเป็น ราคาขุนไปราคานั้นแหละครับบ่ได้บวกหลาย เดี๋ยวจักมื้อนึงเนี่ยนายฮ้อยเพิ่นก็ซื้อนายฮ้อยให้นายฮ้อยแม่งไปซื้อกลับมา เนี่ยถ้าได้สวยๆงามๆไปเอาพอทับได้ก่อนครับพี่น้อง เอาพอมันทับได้ก็พอแล้วก็สีมันสวยอยู่ครับออกเขียวๆโบด เนี่ยมาเบิ่งอีกบ้านนี้นะครับเนี่ย กำลัง เสี่ยวงัวไปส่งเพิ่นครับเนี่ย เอางัวไปส่งเพิ่นตัวหนึ่งตัวที่ว่า จับมาแล้วครับตัวผู้เพิ่นจะเอามารวมกับตัวแม่นะครับถอยหลังรถเข้ามา งัวนางน้อยเพิ่น2ตัวก็เลยโดดขึ้นมาเล่นทั้งรถพร้อมเลยครับนี่ บ่ได้ไล่มันนะครับขึ้นมาเอง ทีนี้รอเจ้าของเพิ่นนะครับเอาเจ้าของเพิ่นเอาขุมมาใส่แล้วก็เสียกมาใส่อยู่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ปิดเพิ่นไป9แต้ม9คะแนนครับตัวเนี้ยที่ว่านายฮ้อยแมง ซื้อมา8แต้ม8คะแนนนะครับค่าส่งค่าหยังนายฮ้อยแมงบ่ได้คิดครับ บ่ไกลนายฮ้อยแมงส่งให้ครับ ลงไปแล้วครับนะตัวหันก็ได้ นี่แหละครับบวกกันทั้งสี่แหละครับพอได้นิดได้น้อยหักค่าน้ำมันให้มันเหลือก็เอากันแหละครับเอาใส่ว่าไปเร็วมาเร็วครับพี่น้องบ่ต้องรอเวลานานดอก นี่ก็มาเบิ่งไว้อีกบ้านนึงครับเนี่ย เพิ่นว่าสิขายจัก3ตัว บ้านที่ว่า สิซื้อตัวผู้ได้ห้อยแม่งนะครับเนี่ยสิซื้อว่าเพิ่นบ่มีพ่องัว เพิ่นใส่ลูกคอกเพิ่นทับเพิ่นก็บอกว่ามันแม่นแท้อยู่ครับว่ามันบ่แข็งแรง ออกมาเป็นตัวงัวก็แม่นแท้อยู่เจ้าของเพิ่นว่าออกมาเป็นตัวงัวเป็นครบทุกอย่างทุกไอ้นั่นคือกันนั่นล่ะ มาทีนี้ว่าลูกมันออกมาแล้ว มันบ่แข็งแรงครับตัวตายก็มีซั่นมันว่าเพราะมันกินนมกินหยังแล้วก็ได้ เพิ่นก็ฟังจาก คนที่เพิ่นเล่าให้ฟังมาแล้วว่าเลือดมันชิดว่าซั่นก็สิแม่นแท้อยู่ดอกครับนายฮ้อยแม่งก็เคยเห็นมาจั่งซั้นล่ะ ปกติแล้ว ต่างคอกต่างตัว ตัวพ่อกับงัว คันพ่อที่สวยก็ต้องดีกว่าแม่มันครับ ต้องใหญ่กว่าแม่มัน อันนี้ลูกมันซุมกันนางๆ พวกเนี้ย ตัวผู้นี่ครับ ออกมามีแต่ตัวหลอดๆ ครับ แต่ว่าแม่มันใหญ่ โครงใหญ่ๆ ดีทั้งนั้นเลยครับ งัวบ้านนี่ เพิ่นก็ขายออกไปครับ แล้วก็สิเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยวนายฮ้อยแหม่งก็สิมาส่งเพิ่น ตัวที่ว่าออกสีบดๆ ตัวนั่นนะครับ ออกนั่นแหละครับ ภาษาบ้านนายฮ้อยแหม่งเอิ้นว่าเขียวๆ นะครับ งัวเขียวต้องเขียวแบบใหม่ๆ ครับ แต่ว่าภาษาตามพื้นบ้านครับ เพิ่นก็ฮ้องงัวเขียวๆ ว่าจั่งซั้นก็ได้ หมอกๆ นะครับ เอิ้นงัวหมอก นี่นะครับเนี่ย สองตัวนี่ซื้อเพิ่นตัวละ 5 แต้ม 5 คะแนนนะครับ เนี่ย บักแล่นอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ แล้วก็ตัวหนึ่งมันสิบางครับ ตัวนี้ออกพุงๆ อีกตัวหนึ่งออกขาวๆ สีบางๆ กว่านี้ครับ สูงเท่ากันนี่แหละ เดี๋ยวก็เห็นนะครับ เดี๋ยวนายฮ้อยแหม่งก็สิไล่มาให้เบิ่งใกล้ๆ ครับเนี่ย ตีควบกันไป ถัวเฉลี่ยกันไปครับ ตัวละ 5 แต้ม ตัวละ 5 คะแนน กำลังดื้อครับ งัวชุดนี้ก็ได้ คอกเพิ่นก็ใส่ใบไม้ ไม้ไผ่เฮ็ดครับ เพิ่นบอกว่าเอาไปก่อนก็ได้ เอางัวมาส่งแล้วค่อยมาเอาตังค์มาให้ทีเดียวว่าซั่น นายฮ้อยแหม่งบ่เอาครับ จ่ายตังค์ไปก่อนเลย จ่ายตังค์ไปก็จะให้ตังค์เพิ่นไปนอนอยู่กับเพิ่นก่อน แบบสบายใจ ที่ได้สบายใจทั้งสองฝ่ายครับ เอาพองัวมาค่อยเอาตังค์คืนมา นายฮ้อยก็แบบบอกเพิ่นแบบบางทีมันก็ เข้าท่าดีเพิ่นว่า บ่ต้องเสี่ยงเพิ่นว่าก็ได้ เอาโยนไปแล้วตัวหนึ่งก็เอาขาไปเข้าข้องได้บุ ครับ เฮ็ดตามนายฮ้อยแหม่งว่าแหละครับ แล้วแต่ผู้ที่คิดเด้อครับ แต่นายฮ้อยแหม่งนี่เฮ็ดแบบว่าเอาสัจจะเป็นใหญ่ครับ ซื้อแล้วคือแล้วครับ ซื้อขายแล้วคือแล้ว บ่ต้องไปกลับกอกกันเนาะครับ ตกลงกันแล้วคือแล้วครับ เคยเห็นบางเจ้าครับ มีซื้อขายงัวกัน เพิ่นก็มาจ่มให้ฟังอยู่ ซื้อขายงัวควายกัน ตกลงกันแล้ว นึกจั่งใดบุครับ ก็บ่ขายอีกคือเก่าหั่นล่ะ มาฮอดว่ามีคนมายุแย่กันจั่งซั้นบ่ขายว่าซั่น เอา ว่าเขาให้ราคาหลายกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ครับ ก็มีหลายเจ้าที่เพิ่นมาคุยให้ฟัง ก็แล้วแต่ครับ มันเป็นบางเจ้าเด้อครับ บ่ได้ว่ากันรวมกันหมดดอก เป็นบางเจ้าครับ บางเจ้าก็เป็นจั่งซั้น บางเจ้าเพิ่นก็บ่ได้สนใจครับ เพิ่นว่านิดหน่อยเอาไว้คบกันดีกว่า มันบ่ได้หลายกันเกินปานพอสิได้ร่ำได้รวยปานนั้นดอก เพิ่นว่าก็ได้ เอาคนเฮาไว้ก่อน ถืกกันไว้ก่อนว่าซั่น ดีกว่าบ่ดีกันครับ เอาคนที่ว่าดีกันไปก่อน ราคามันห่างกันนิดหน่อยก็มันบ่พอสิได้ไปหลายปานนั้นดอกเพิ่นว่า คนฮู้จักกันหรือเอาไว้คบกันดีกว่าเพิ่นว่า ดีกว่าเสียสัจจะ เพิ่นก็เว้าถืกครับ แต่บางคนบ่ฟังครับ แล้วแต่ครับ เป็นความคิดแต่ละคนครับ แต่ให้ถูกต้องแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ต้องขายครับ เอาความถูกต้องเว้ากันแล้วก็ได้ นี่ครับ กำลังไล่ของตัวหนึ่งก็เสียกมันใหญ่ครับ หลุดหัวครับตัวนี้ เดี๋ยวของใหม่ครับ กำลังแล่นวนอยู่นี่ครับเนี่ย เสียกมันใหญ่โพด บ่หันบ่ได้เบิ่งบ่วงครับ ตัวมันน้อย หัวมันก็เลยหลุด นี่แม่โค้งแม่ใหญ่เด้อครับเนี่ย ตีควบเพิ่นไปครับเนี่ยก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นแลกตัวผู้ตัวพุ่นมาครับ เดี๋ยวตัวผู้ตัวนั้นเอามาลงให้เพิ่น แล้วเพิ่นที่เพิ่มให้นายฮ้อยแมงเท่าใดค่อยว่ากันครับ แต่เพิ่นเห็นตัวแล้วเบิ่งแต่ในรูปครับ เพิ่นก็บ่ยากดอก เดี๋ยวก็ฮ้องให้นายฮ้อยแมงเอามาให้โตให้เบิ่งแล้วก็เดี๋ยวคุยกันครับ ราคาเพิ่นบ่ยากครับ เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเอาตัวผู้มาลงให้เพิ่นแล้วก็สิคุยกันครับ ว่าสิเพิ่มตังค์เพิ่มให้กันหลายปานใด แต่ว่าตัวผู้สองตัวน้อยเพิ่นขายครับ แต่ว่าตัวนี้เอามาแลกกันว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็ต้องเพิ่มให้นายฮ้อยแมงแหละครับ เพราะว่างัวโคงงัวนี่ราคามันก็บ่ฮอดต้องตัวผู้หรอกครับ ตัวผู้เพิ่นเอาไปขุนไปได้ครับผม นี่แหละครับ เพิ่นใจง่ายครับ นายฮ้อยแมงก็เว้าแล้วก็แล้วครับ บ่ยากดอก เอามาส่งเพิ่นแล้วก็คุยกัน ถือเป็นเคยคบกัน เคยมีสัจจะกัน บ่ยากดอกครับ คันคนบ่มีสัจจะเว้าบ่แล้วบ่หยังกัน นายฮ้อยแมงก็บ่อยากคบดอกครับ บ่คบเลยก็ว่าได้ครับผม เอาความจริงมาเว้ากันครับพี่น้อง นี่เอามาส่งเพิ่นแล้วครับเนี่ย เพิ่นก็พอใจครับ เอามาคุยกันแล้วก็ได้ เอามาลงให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ยากครับ บ่ว่ามันทับงัวได้ คันทับบ่ได้ ให้นายฮ้อยแมงมาเบิ่งเอาคืนเด้อ ว่าซั่น โอ้ย บ่ยากดอก ดูแค่นี้ก็บอกเพิ่นไปครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นก็คุยบ่ยากครับผม สุดท้ายก็เพิ่นก็เพิ่มตังค์ให้นายฮ้อยแมงครับเนี่ย ตีแลกกันไปครับ เพิ่มตังค์ให้กันไป จากนายฮ้อยแมงตีตัวนี้เพิ่นแค่ 20 แต้ม 20 คะแนนครับเนี่ย เพิ่นก็เพิ่มตังค์ให้นายฮ้อยแมงมา เพิ่นก็ว่า เออ เป็นตีเป็นเนื้อแล้วบ่ยากดอก เดี๋ยวมันอ้วนมันหยังนี่อยากเปลี่ยน นายฮ้อยแมงก็มาซื้อคืนก็ได้ ก็เลยเพิ่มตังค์ให้นายฮ้อยแมงมา 5 แต้ม 5 คะแนนครับ ตัวบ่หันก็ได้ คุยบ่ยากครับ เพิ่นคนง่ายๆครับ นี่ก็มาเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับนี่ งัวเพิ่นจะขายตัวผู้ตะกร้อออกครับ งัวบ้านนี้บ่หลายตัวครับ เจ้าของเพิ่นขยันตัดหญ้าครับ เพิ่นผสมเทียมพร้อม อ้วนนะครับ อ้วนคักเลย มันอ้วนธรรมดาปานงัวขุนนะครับ เนี่ยกำลังไล่ขับคอกมันอยู่นะครับเนี่ย คอกในพุ่นก็เพิ่นปล่อยออกมาข้างนอกเพราะเสามันหลาย แล่นเร็วดีแท้ๆครับ กำลังลุ้นๆครับ รุ่นมันก็ส่ำนายฮ้อยแหม่งไปจับมาชุดแรกๆครับ แต่ว่าชุดนั้นมันเป็นงัวฝูงไงครับ บ่อ้วนครับ เอาตัวนี้ไปเทียบแล้วหนาทำ ความหนาเด้อครับ บ่แม่นความสูงครับ ความหนาก็หนากว่ากันปึกเลยครับ ตัวนี้ก็ได้ หนากันเป็นเครื่องพุ้นล่ะ พุ้นนะ เบิ่งสันหลังมันพี่น้อง ลูกผสมหลอดครับ พู้นแล่นไปทางต้นไม้พู้น ต้องค่อยๆป้องไว้ครับ ทางพี้คอกบ่ค่อยดี เดี๋ยวมันสิโดดคอก กั้นไว้ก็บ่อยู่ดอกครับ มันสิเข้ามาก็ได้ ต้องให้ออกมาทางนอกพี่น้อง ดึงมาง่ายอยู่ รถก็เข้าบ่ได้ จอดไว้ตั้งไกลๆครับพี่น้อง ต้องต่อเชือกเอาสองเส้น เพิ่นผสมไว้สวยๆหลายโตเด้อครับ เพิ่นได้ลูกผสมสวยๆไว้หลายโตอยู่ หัวโล้นๆนะครับ เพิ่นสิไว้เฮ็ดแม่งัว แต่เพิ่นคัดออกไปเรื่อยๆ มีแม่หนึ่ง เพิ่นว่าผสมยังบ่ผ่านรอบ รอเบิ่งอาทิตย์หนึ่งว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งใดก็จะให้นายฮ้อยแหม่งหามาเปลี่ยนว่าซั่น เพิ่นว่า หาตัวดีๆมาเปลี่ยนเพิ่น หุ่นคล้องเขาแล้วก็พานอยู่ข้างในพุ้นนะครับนะ รถมันจอดไกลโพด รถเข้ามาบ่ได้ครับ ตัวนี้ปิดจบเพิ่นอยู่ 11 แต้ม 11 คะแนนเด้อครับ งัวตัวนี้ บัดนี้คนที่พามาซื้อ โทรให้นายฮ้อยแหม่งมาก็ต้องให้เพิ่นครับ ค่านำพาเพิ่นครับ ก็ให้เพิ่นค่ารถค่าน้ำมันไป บวกกันไปจักหน่อยหนึ่ง พอได้แบ่งกันเนี่ย เพิ่นก็หางัวให้นายฮ้อยแหม่ง นี่เจ้าของเพิ่นก็ฮู้จักนายฮ้อยแหม่ง แต่บ่ได้โทรไปหากันครับ ส่วนมากก็นายฮ้อยแหม่งก็คันมีคนพามาซื้อ คันพามาซื้อแล้วก็บ่ให้เบอร์โทรเพิ่นไว้ดอกครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้คนที่ฮู้จักเพิ่นโทรเองหั้นล่ะ แบ่งๆกันไปครับพี่น้อง คนละนิดละหน่อย ไอ้ของจั่งซี้เพิ่นก็เข้าใจครับ เจ้าของเพิ่นก็แบ่งกันหากินไป มันบ่ยากดอก สั้นจักหน่อยเด้อครับงัวตัวนี้ แต่ว่าอ้วนแท้ คันแม่นยาวกว่านี้จักหน่อยนี่งามนะครับ มีคู่มันตัวหนึ่งสวยดีครับเนี่ย อีตัวนั้นก็เป็นงัวนางนะครับ ใหญ่แท้ๆอยู่ข้างหลังนะครับนะ ขึ้นมายืนอยู่ใกล้ๆทะเลนะครับ เบิ่งความอ้วนของมันครับเนี่ย ครับ นายฮ้อยแหม่งฝาก